ได้หรอกได้ที
หรอ
ใครชื่ออะไรมั่งครับผม
ครับชื่อเติ้ลครับ
เติ้ล
เติ้ล
ชื่อเติ้ล
เติ้ลนะ
อ่าเติ้ลเป็นแฟนคลับคุณอ๊อฟเหรอ
ครับก็ฟังเพลงอะไรของเขาด้วย
ชื่นชอบเพลงไหนเป็นพิเศษ
อืม
เกินนานครับ
ฮะ
เกินนาน
เกินนานโห
ครับผมชอบมากครับ
เออ
ทำไมชอบอ๊อฟทำไมถึงชอบคุณอ๊อฟเราเป็นผู้ชายด้วย
เพราะว่า <laughs> เพราะตอนเด็กๆเล่นเกมด้วยกันตั้งแต่เด็ก
อ๋อเหรอเป็นเพื่อนกัน
<laughs> เพื่อนกันตั้งแต่มหนึ่ง
อ้าว เป็นเพื่อน
รู้หมดเลยฮะ
เอาเหรออ๋ออ๋อเหรอ
เออ เออเออ
อ่ะส่วนคุณส่วนคุณพี่ท่านนี้เป็นคุณครูอนุบาลอ๊อฟใช่ไหม
อ๋อชอบชอบฟังเพลงครับ
ไม่
เธอบอกเธอบอกความจริงฉันมาเดี๋ยวนี้
เป็นหัวหน้าทีม เป็นหัวหน้าทีมเป็นหัวหน้าทีม
เธอเธอต้องเป็นคุณครูอันนี้เป็นเพื่อนเล่นเกมแต่เด็กไง
เออ
เจ๊เจ๊เป็นครูอนุบาลก็ใช่ไหม
ไม่
ไม่ไปเก็บแชร์
ไปเก็บแชร์อุยตายละ
เอาเก็บแชร์อู้แต่
เล่นแชร์แต่เด็กเลยเออ
เออ
ชื่อคุณลิลลี่นะคะทำไมชอบอ๊อฟคะ
เลเล่ เออทำไม
ไม่รู้เหมือนกัน รู้แต่ว่าดูดูไปแล้วก็เอ้ยคนนี้แหละใช่เลย
อ๋อ
เอ๊ ใช่เลย
อ่ะอ่ะให้คะแนนให้รางวัลนิดนึงอ๊อฟให้รางวัลให้รางวัลนิดนึงเออ
เออ
กดบวชไปเท่าไหร่ตอนนั้นนะกดบวชไปเท่าไหร่
ไม่บ่น
ไม่โหวตเลย
ไม่โบวชด้วยอ้าว
เอา เอาเออนะ
เอา
ความจริงเปิดเผยข้ามไปเลยดีกว่า
คนนี้โบวชเขาบอกโบวชบวชเท่าไหร่
บวชไปเยอะมากครับแต่บวชให้ซานิครับ
เออเออเออ
ถามว่าอ๊อฟโกรธไหมณจุดนี้อ๊อฟบอกยินดีเออเออ
ไม่ เออไม่กดคนที่สามเลยดีกว่าใช่ไหมเอา
เออ เออ
โอเคโอเค
ชื่ออะไรจ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นค่ะ
พี่นี
คุณนีพี่นี
พี่นี ชอบอ๊อฟตั้งแต่ตอนไหนยังไงคะ
ครั้งแรกที่เจอเลยไหมในบ้าน
ครั้งแรกที่แบบเห็นแล้วชอบเลยหรือเปล่าหรือว่าดูอยู่ในบ้านไปเรื่อยๆแล้วถึงชอบ
ค่ะพี่นีคะ
อ่ะ
ก็ตอนแรกก็ดูแบบตามซารีมาก่อนนะคะ
อ๋อเอ๊ะทำไม
เอาตามซันนี่มาก่อน
ก็
ต้อง
แบบเออคนนี้ก็น่ารักดี
เออต้องแบบว่ามีความชื่นชอบซานิมาก่อนเนาะโอเคโอเคเอาต่อมาต่อมาค่ะ
เข้าใจได้อยู่
ชื่อเล่นค่ะ
นุ่นค่ะ
นุ่นนุ่นทำไมถึงชอบอ๊อฟคะ
ก็น่ารักดีค่ะ
น่ารักน่ารัก
เธอได้ชอบซันนี่มาก่อนหรือเปล่า
เปล่า
อ๋อเปล่าชอบอ๊อฟเลยโอ้โหปรบมือหน่อย
อ๋อไม่ เออ โอ้โห นะมาสุดท้ายค่ะชื่อคุณ
ชื่อโรสค่ะ
โรสนะคะทำไมถึงชอบอ๊อฟ
ก็คือ คือคุณแม่ค่ะชอบพี่อ๊อฟตั้งแต่รอบออดิชั่นแล้วค่ะแล้วคือหนูก็ดูในบ้านด้วยอะไรอย่างงี้ก็คือพี่อ๊อฟเป็นคนน่ารักแล้วก็เป็นคนสุภาพด้วยค่ะ
อ๋อ อ่า เนาะ
คนไหนคุณแม่คะ
นี่คุณแม่
เสื้อน้ำเงินค่ะ
เนี่ย
อ๋อคุณแม่ชอบอ๊อฟมาก่อน
ค่ะ
ก็เลยให้ลูกชอบตาม
ก็ดู
อ่า
อันนี้จะมีศึกชิงอะไรกันไหมคะที่บ้าน
ด้วยกันนะคะ
อ๋อจะชอบคนเดียวกันเป็นแฟนคลับนะก็ชื่นชอบ
บวชให้ไหม บวชให้ไหม
แม่โหวตค่ะ
หรอ
คุณแม่โหวตให้น้องอ๊อฟด้วยใช่ไหมคะ
โหวต
คุณแม่ควรจะมากกว่านี้นิดนึงนะคะเผื่อจะได้บ้างอะไรบ้าง
นะโอเควันนี้
อ่ะ ก็ขำๆสุขสานไปเราให้เล่นเกมดีกว่า
ห้าคน ให้เล่นเกมให้เล่นเกม
ให้อ๊อฟอยู่ตรงกลางเลยเออให้อ๊อฟอยู่ตรงกลางนะ
อ่าออฟอยู่ตรงกลาง นะ
เกมของเราไม่ได้ยาก
ใช่แล้ว
ง่ายๆนะ
มาก
ชื่อเกมว่าเดินหน้านิดนึงได้ไหมเอ่ยเออเดินหน้านิดนึงทั้งหมดทั้งแถวเลยค่ะ
ค่ะ
ชื่อเกมว่าอะไรคุณนุ้ย
เกมว่านับตัวเลข <laughs> สดๆเลย
เออ
ง่ายๆเกมนี้นะคะหลายคนนี่นะคะต้องนับเลข
นับเลขกันเป็นอยู่แล้วล่ะ
แน่นอนที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะให้แต่ละท่านนับคนละหนึ่งหมายเลขนะแต่อะไรก็ตามที่สามหารลงตัวเราจะให้พูดคำว่า
นะ ค่ะ
Digital Gateway
ถูกต้อง
ยกตัวอย่างเช่นนับคนละหนึ่งหมายเลข
หนึ่ง สอง
สาม
สามนี้ต้อง <laughs> สามนี้ต้อง Digital Gateway นะมุกมุกมุกเออ
ห้ามพูดคำว่าสามอ่ะอย่างเมื่อกี้เริ่มใหม่
อ่ะ
หนึ่ง สอง Digital Gateway
อ่าแบบนี้
แล้วก็ต้องมาเป็นสี่ห้า หกก็อย่างนี้ตกรอบแล้วนะ
ต้อง Digital Gateway
อะไรที่สามหารลงตัวให้พูดคำว่า
ใช่
Digital Gateway
Digital Gateway ก็คือสาม หก เก้า สิบสองอย่างเงี้ยต้องพูดว่า Digital Gateway
ใช่แล้วฉันตอนนี้เริ่มจะเริ่มจาก
เออ เริ่มจากไหนก็ได้เดี๋ยวมาอยู่ที่ใคร
ฝั่ง คนนั้นเป็นคนตอบ
ใช่อย่าง
ฉันต้องฟังดีๆนะ
แต่อ๊อฟผิดไม่เป็นไรนะอ๊อฟไม่ต้องออกจากบ้านนะอ๊อฟไม่ต้องออกจาก Digital Gateway นะอ๊อฟจะแบบว่าพูดอะไรก็ได้เออโอเคพร้อม
อ่า อ่าแต่ถ้าอ๊อฟผิดเนี่ยอ๊อฟไม่ต้องออกจากบ้านแต่อ๊อฟจะได้อาย
เออ ได้อาย
นะอ๊อฟจะได้อายแค่นั้นแหละ
เอาละสิ เอาละสิพร้อมนะให้ดิฉันเดินไมค์เหรอ
คุณแหละก็ไม่อยู่ที่คุณ
โอเค ขอบคุณมากพร้อมเริ่ม
หนึ่ง สอง Digital Gateway
สี่
ห้า
Digital Gateway
Digital Gateway
ฮะ
เจ็ดสิเจ็ดสิคุณพี่ลิลลี่
แหมแต่ตอนนี้คุณพี่ลิลลี่พลาดไปคุณพี่ลิลลี่ก็
อ๋อ
ลงก่อนนะคะ
ลงเลยเนาะขอซ้อมเขากลัวอายไงกลัวอายให้ซ้อมไหม
โอเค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 
ให้ซ้อมไหม เออซ้อม
โอเคโอเคเจ๊หนูเข้าใจ
หนูเข้าใจเออเออเออ
เออเจ๊หนูเข้าใจแต่คราวหน้าถ้าเจ๊ผิดเนี่ยเจ๊ลงนะ
โอเค เออ
อ่ะเอาคืนไป
พร้อมนะไม้อยู่ที่ใครคนนั้นเริ่มนะพร้อมแล้วเริ่ม
ค่ะ
หนึ่ง สอง Digital Gateway
สี่
Digital Gateway
ไปห้านะแรงป่ะโอเคโอเคโอเค
อ่ะเธอต้องห้าสิทำไมเธอเธอฟังก่อน
เออ เออเออไม้อยู่ที่ใคร
อ่า ไม่อยู่ที่ใครค่อยพูดนะคะ
พูดอ่ะเริ่มใหม่เริ่มใหม่
หนึ่ง
สอง
Digital Gateway สี่ ห้า Digital Gateway เจ็ด
แปด
Digital Gateway
เก้า
สิบค่ะ
ผิดนะคะลงคนแรกเลยให้อ๊อฟมอบของที่ระลึกให้ค่ะ
ตกรอบ มอบให้กับเพื่อนเลยค่ะ
ปรบมือหน่อ
เย้
ย